ขอจบสักเค ธรรมคต ตามบทบาททั้งคำอัดคำแปล และคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ วิมานบน ทั้งสิบหกห้องช่องสวรรค์บนชั้นฟ้า ขอเชิญเสด็จลงมา ทั่ว ทุกแห่งหน เพื่อ มาเป็นมิ่งขวัญ ใน การสวดมนต์ ตามยุคบนแบบโบราณ มีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเล บนเวหา ทั้งเกาะแก่งเกลียน้อยใหญ่ ใต้ พระสุธา ในเคหา อารามราช จดหลวง กระทรวงคลัง ทั้งพญาวาสุกีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา จนมาอีสาน ตลอดทั้ พ่อปู่ ฤาษี ผู้มีสาร จงมาบันดาลสวย ด้วยเถิดนา ข้านั้นเทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินข้าพระเจ้าอัญเชิญอยู่ตามลำเนา เขาเคินเนินภูผา พางคอยเสด็จ ลงแล้วตรงมา สู่ยังพื้นพระสุธาณถ้ำแสงจันทร์แห่งนี้ แล้วเสด็จประทับคอยยับยั้ง เสด็จลงตรงนางประทับที่ เพื่อเบิกเลิกให้ใช้ในพิธี เนื่องในวันนี้ลูกหลานทั้งหลายน้อมจิต มา ร่วมสวดมนต์ปฏิบัติบูชา ในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เพื่อเพิ่มพูนฐานะบุญญาบารมี เพื่อเป็นการกำจัดปัดเป่าทุกโศก โลกโลคาอันตรายศัตรูหมู่มารที่คอยมาลาวี ในการจะสวดมนต์ปฏิบัติประกอบคุณงามความดี ขอชัยชนะและโชคดี ความเจริญมั่งเจริญมี ความอยู่สุขกินดี ความสำเร็จปลอดภัยดี จงบังเกิดมี แด่ข้าพเจ้า ทุกลูกทุกองค์ และญาติโยมหญิงชาย ทั้งลูกหลาน ทุกคน เอ่ย สาธุเด้อลูกหลานเดินเรื่องขึ้นมาก็ขอบุญบารมี ลูกหลานสวดมนต์บนภาวนาแผ่เมตตาบุญกุศลทั้งหลายลูกหลานขอยกถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และกุศลผลบุญใดก็ขอให้เป็นนิสงส์ผลบุญนั้นแรงกล้าให้คุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาคุ้มครองและรักษาองค์พระมหากษัตริย์ทั้งราชสมบัติทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ได้ทรงเกษมสำราญช่วยคุ้มครองปกปักรักษาองค์สมเด็จพระสังฆราชผู้เป็นประมุขแห่งพระศาสนาคุ้มครองและรักษาองค์เจ้าคณะหนเจ้าคณะสมเด็จเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสครูบาอาจารย์สมณชีพราหมณ์ผู้อยู่ในวัดวาอารามอยู่ในกุฏิวิหารอยู่ในถ้ำให้ผาเราเน่าไฟแห่งใดก็ดีขอให้รอดปลอดภัยจากการรังควานจากการหมู่มารศัตรูหมู่มารทั้งมนุษย์และอมนุษย์และก็ขอช่วยปกปักรักษาผู้ปฏิบัติการรักษาพระพุทธศาสนารักษาหน้าน้ำของไทยรักษาแผ่นดินของไทยทั้งมนุษย์และวิญญาณตลอดทั้งหน่วยงานรัฐบาลหน่วยงานฝ่ายค้านข้าราชการทหารตำรวจชายแดนผู้ซื่อสัตย์สุจริตทั้งหลายตลอดทั้ง ผู้ปฏิบัติการรักษาวัดวาอารามอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมหญิงชายทั้งหลายที่ดูแลอุปถัมภ์วัดวาประเทศชาติพระศาสนาดูแลปลอดภัยวัดวาอารามในประเทศไทยหรืออื่นๆใดๆก็ดีที่ลูกหลานได้เดินทางมานี้ก็ดีขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากการอันตรายทั้งหลายทั้งปวงบ่ภัยนั้นจะเกิดจากภัยมูลเหตุใดๆภัยเกิดจากภัยมนุษย์สร้างขึ้นภัยจากโรคระบาดภัยจากเกิดภาวะเศรษฐกิจภัยจากอุบัติเหตุทั้งหลายทั้งดินน้ำลมไฟขอพระเทพเจ้าพระองค์เทวาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองและรักษาและก็ขอบุญบารมีทั้งหลายคุณงามความดีสิ่งเสียงหลายวันนี้แผ่นดินประเทศชาติสมณชีพราหมณ์พุทธศาสนาถือเกิดสงครามพระศาสนาทั้งหลายครูบาอาจารย์ถึงไล่ออกจากป่าจากเขาตลอดทั้งอยู่ในเคหานิคม ชุมชนต่างๆก็ถือรังควานทั้งหลายถือลบ